What's up guys, welcome back to Just Get Lost นะครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ Just Get Lost. Today we're gonna learn English with Just Get Lost นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกับ Just Get Lost นะครับ โอเค ผมเพิ่งไป search ใน Facebook แล้วก็เจอเพจเพจหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเพจ A While English นะครับ ผมไปเจอคำศัพท์ระหว่าง American English and British English นะครับ ที่มีความหมายเหมือนกันแต่เรียกต่างกันนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนนะครับคำศัพท์ระหว่างอเมริกันกับ British นะครับ ผมมีเกมเกมหนึ่งให้เล่นนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูรูปก่อนนะครับ แล้วก็ทายว่าอเมริกันนะครับใช้คำว่าอะไร ส่วน British นะครับใช้คำว่าอะไรนะครับ ผมให้เวลา 5 วินาทีนะครับในการเล่นเกม โอเค let's take a look together guys. The first word มาดูนะครับ American versus British โอเค คำแรกนะครับเป็นขนมนะครับ ขนมนี้นี่เองนะครับ ดูจากรูปผมให้เวลาเพื่อนๆครับทายกันครับ 5 วินาทีเริ่มได้ โอเค หมดเวลานะครับ เรามาดูนะครับฝั่งอเมริกันนะครับ ใช้คำว่า cookies cookies ส่วน British ใช้คำว่า biscuit biscuit นะครับ ความหมายนะครับในภาษาไทยเราเรียกว่าขนมคุกกี้นั่นเองนะครับ แต่อเมริกันกับ British ใช้ต่างกันนะครับ แต่ว่ามีความหมายเหมือนกันนะครับ เรามาดูวิธีการใช้เลยนะครับ Can I have some cookies? Can I have some cookies? Or can I have some biscuits? Can I have some biscuits? นะครับ ฉันขอคุกกี้ได้หรือไม่ โอเค คำที่สองนะครับ ขนมนี้นะครับ เพื่อนๆชอบมากนะครับ ถ้าไปร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับ ผมให้ทายระหว่างอเมริกันกับ British นะครับ 5 วินาทีเริ่มได้นะครับ โอเค หมดเวลานะครับ อเมริกันใช้คำว่า French fries French fries หรือเรียกสั้นๆว่า fries fries ส่วน British ใช้คำว่า chips chips นี่คือแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าชอบอเมริกันก็เลือกใช้คำว่า fries หรือว่าถ้าชอบ British ก็ใช้คำว่า chips นะครับ โอเค for example, I love to eat French fries. I love to eat French fries or I love to eat chips. I love to eat chips. ฉันชอบกิน French fries หรือว่า chips นั่นเองนะครับ เรามาดูคำที่ 3 นะครับ โอเค ยางลบนะครับ เพื่อนๆใช้คำไหนนะครับ ในภาษาอังกฤษผมให้เดานะครับ 5 วินาทีเริ่มได้นะครับ โอเค หมดเวลานะครับ ยางลบในอเมริกันนะครับ เขาใช้คำว่า eraser eraser ส่วน British ใช้คำว่า rubber rubber ผมเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยคำไหนไม่คำไหนก็คำหนึ่งนะครับ เก็บไว้ในใจถ้าเราชอบอันไหนก็ใช้อันนั้นนะครับ เรามาดูวิธีการใช้เลยนะครับ Can I borrow your eraser? Can I borrow your eraser? Or can I borrow your rubber? Can I borrow your rubber? ฉันขอยืมยางลบคุณได้หรือเปล่า โอเค คำที่ 4 นะครับ ลานจอดรถนะครับ มาเพื่อนๆใช้คำไหนในภาษาอังกฤษลองมาเดาครับ 5 วินาทีเริ่มได้ โอเค หมดเวลานะครับ อเมริกันใช้คำว่า parking lot parking lot ส่วน British ใช้คำว่า car park car park อันนี้แล้วแต่เรานะครับ ชอบคำไหนก็เลือกใช้คำนั้นเลยนะครับ parking lot หรือว่า car park นะครับ For example, I just parked my car at the parking lot or I just parked my car at the car park. ฉันเพิ่งจอดรถยนต์ของฉันที่ลานจอดรถ โอเค คำสุดท้ายนะครับ ข้อสอบนะครับให้เพื่อนๆทายกันนะครับ one two three เริ่มได้ โอเค หมดเวลานะครับ อเมริกันนะครับ ข้อสอบอเมริกันใช้คำว่า test test ส่วน British ใช้คำว่า exam exam แล้วแต่เราชอบนะครับ ความถนัดของเราผมเชื่อประมาณ 80-90%นะครับ ในไทยเราใช้คำว่า test test เพื่อนๆจะคุ้นเคยคำนี้มากกว่านะครับ For example, tomorrow I will have a test. Tomorrow I will have a test or tomorrow I will have an exam. Tomorrow I will have an exam นะครับพรุ่งนี้ผมจะมีสอบนะครับ โอเคนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับคำในภาษาอังกฤษนะครับ ระหว่าง American English and British English นะครับ ว่าเขาใช้คำศัพท์ต่างกันอย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ สามารถดูวิดีโอนี้แล้วก็ฝึกที่บ้านนะ ฝึกออกเสียงบ่อยๆนะ เพื่อให้มันชินนะ เกิดความคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษ แล้วเพื่อนๆจะพูดภาษาอังกฤษได้แบบ natural โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์นะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook Page นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับใต้วิดีโอด้วยนะครับ ว่ามีไอเดียอะไรใหม่ๆ หรือว่าอยากแชร์ประสบการณ์ภาษาอังกฤษชอบยังไงก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ด้วยนะครับ Don't forget to subscribe my channel down below. If you like my video, please don't forget to give your thumbs up and don't forget to share and turn on your notification both in YouTube and Facebook page. I hope you will have a good day and hope to see you in the next episode. Love you guys. Peace.